คำเตือน ในคลิปนี้อาจมีภาพและเสียงที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม นะจ๊ะนะจ๊ะ
นะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับผมเลยดีที่สี่อีกแล้วนะครับ ก็ จริงๆก็กะว่าจะไปเปิดกล่องแล้วนะ แต่พอดีว่า อืมนะครับ มันมี อ่าอะไรนะ Mystery Gift อ่าแบบส่งส่งกิฟต์ให้กันแบบถาวรโอ้ยไม่ใช่เล่นอะไรเรา อ่านี่นี่นี่ศูนย์กลางส่งของขวัญตรงนี้นะครับ มาส่งให้กันได้แบบถาวรแล้วนะ อืม นะครับ ก็ ก็หาชื่อเพื่อนเนาะนะครับ สมมุติว่าผมจะส่งให้สตาร์เกเซอร์นะครับ นี่เห็นไหม แล้วก็มี ในกิฟต์กิฟต์แบบแบบใหม่ ซึ่งเคยออกมาแล้ว Premium Mystery Skin แพงอะ สองสี่สาม อาร์ พี เมื่อก่อนผมจำได้สองร้อยสามสิบเปล่าวะ แต่กล่องนี้จะเปิดได้ skin ราคา สามร้อย อาร์ พี ขึ้นไปเท่านั้นนะครับ ก็มันก็แพงอยู่ดีอะ สู้ซื้อตอนลดไม่ดีกว่าเหรอ หรือไม่ก็เอากล่อง หนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นแหละ เสี่ยงดวงเอา นะครับ เพราะว่า อืม ไม่รู้ดิ ผมว่ามันไม่คุ้มอะ อืม skin หนึ่งร้อยห้าสิบ มันก็เยอะอยู่หรอก แต่ผมว่า ถ้ากล่องเนี่ย skin สามร้อย มันเยอะกว่านะครับ เยอะมาก ถ้ากล่อง สองสี่สาม อาร์ พี สู้ซื้อตัวที่เราอยากได้เลยไม่ดีกว่าเหรอ ใช่ป่ะ ผมว่างั้นนะ นะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็มาแจ้งข่าวเฉยๆนะว่า แลกแลกกิฟต์ได้นะครับ ก็ส่งได้เท่าไหร่วะ มันจำกัดสิบ ส่งสิบครั้งต่อวัน แล้วก็รับได้สิบครั้งต่อวัน รายละเอียดอะไรพวกนี้ก็ไม่รู้นะ มันเยอะแยะนะครับ ก็ไปอ่านเอาแล้วกัน ถ้าไม่ลืมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ตรงรายละเอียดคลิปนะครับ อืม นะครับ ก็ไม่น่าจะลืมแหละ เดี๋ยวผมจะแปะไว้แล้วกันนะครับ ไงต่อ นะครับ อ่า พอดีเขาจะแลกนะครับ อ่า ผมกลัวเขาส่งกล่อง สองสี่สาม นะครับ ก็พอดีเขาจะแลกเนาะนะครับ ยังไง แลกกิฟต์ได้นะครับ ก็ ลง ลงชื่อไว้นะครับ เพราะว่าแอดมาหาผมเนี่ย มันเพื่อนมันเต็มนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมต้องไปเคลียร์รายชื่อเพื่อนก่อนนะครับ ซึ่งมันเยอะมากมหาศาลนะครับ เชมล็อกมอไฟ พี่ครับจับตูดหน่อย เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เชมล็อกเมาไฟผมว่าน่าจะร้อยห้าสิบ ขอดูราคาแป๊บ อืม ไม่รู้ด้วย อะไรยี่ห้าทู โหเช็คเองก็ได้โถ ผมว่าร้อยห้าสิบแหละ ร้อยห้าสิบครับ เชฟล็อกบอลไฟนะครับ เฮ้ย ไม่เป็นไรนะครับ ก็ เปิด เปิด เปิดเทศกาลเฉยๆนะครับ ก็ช่วงนี้ Steam Summer Sale นะครับ ก็ อืม นะครับ ผมเลือก ผมเลือกถูกป่ะเนี่ย ถูกนะ อยากได้ตัวที่กด ulti แล้วชนะเลย <laughs> กดที่ก็ดับเลย <laughs> นะครับ ผมเคยลองเครื่องเพื่อน <laughs> โอ้โหหัวแตกเลยมึงเอ้ยโอ้โหตีกันหัวแตกแน่นอน ไม่รู้ เฮ้ย เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเกือบไปผม เลือก เลือก อันนี้มัน Mystery Champion เฮ้ย เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว Mystery Skin นะครับ Mystery Skin เกือบไปแล้ว นะครับ ก็ส่งกลับเลยนะครับ Warmonger Sion อ่า ถ้าจำไม่ผิดจะสามร้อยนะ แต่ skin นี้ก็ไม่รู้สิ มันไซออนผมว่ามันไม่ค่อยสวยสักอันน่ะ แต่ก็ผมคิดว่าน่าจะสวยที่สุดแล้วนะ ดูแล้วมันก็ไม่สวยสักอันอะ ผมว่า Warmonger สวยสุดแล้วเพราะมัน ชุดเยอะดี แต่ผมว่าคลาสสิกก็สวยนะ เดี๋ยวขอดูราคาก่อน คิดว่าน่าจะสามร้อยนะ อืม สามร้อยครับ สามร้อย เพราะมันไม่ถึง สี่ร้อยสิบห้า หรอก จริงๆ มีแฟนรายการผมบอกมานะว่า พี่ใส่เอฟเฟกต์ตอนเปิดกล่องด้วย มันจะได้ลุ้น เออ ใส่ไม่เป็น <laughs> ผมว่าเดี๋ยวจะไปหาโปรแกรมไอ้พวก ดีเจ อะไรพวกนี้เขาใช้กันอะแบบกดแล้วมีเสียงเอฟเฟกต์อะไรเงี้ย เต้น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 อะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะครับ ก็คลิปนี้ยังใช้ไม่เป็นนะครับ ก็ใช้เอฟเฟกต์สดไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็นะครับ ก็ตามนั้นนะครับ ก็ใครจะแลกก็บอกมานะครับ แต่ว่าจำกัดจำนวนนะ เพราะว่า อาร์ พี เดี๋ยวผมจะเหลือไม่พอนะครับ ผมขอเหลือไว้ หมื่นหนึ่งนะครับ ผมจะแลกอยู่ประมาณ หกพัน นะครับ แลกกับเปิดเองนะครับ โอเคนะครับ เราจะแลกอย่างเดียวก็ยังไงอยู่นะครับ เปิดเพิ่มนะครับ ขอเปิดเพิ่มอีกสักสองกล่องก่อนแล้วกัน หรืออาจจะเปิดสาม อ่า อยู่ไหนวะ Mystery อ่า อยากได้อะไร <laughs> อยากได้อะไร เรา ผมอยากได้ เอเธอร์วิงเคลกับ แบ็กฟอร์สไอนิเวียมากเลย มันไม่เคยได้สักทีนะครับ เพราะฉะนั้นเราเปิดแล้วกันนะครับ เผื่อจะได้นะครับ เอฟเฟกต์ไม่มีนะครับ เราจัดเองเลยนะครับ พูดไงดีวะ หมายเลขที่ออกคือ <laughs> แม่งสุ่มหวยเลยนะไอ้อะไรนะ สลากกินแบ่งเลย หลอดดาเลียส อืม น่าจะสามร้อย แต่ผมว่า skin มันไม่สวยนะครับ สามร้อยครับ โอ้ย ไม่ต้องมีเอฟเฟกต์แล้วนะครับ ผมนี่ทำอะไรดิบๆเถื่อนๆอยู่แล้วนะครับ เปิดต่อนะครับ อ่ะ อย่างน้อยก็สามร้อยแล้ววะ นะ เฮ้ย นะครับ อืม ทำใจก่อนเปิด โจ๊ะ ลองฮอนอลิสตา อืม ร้อยห้าสิบ เหี้ย อ่ะ อีกกล่องหนึ่งแล้วกัน ไหนๆก็เปิดแล้วนะครับ โจ๊ะ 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 โอ้ย โปรโตไทป์วิกเตอร์ เขียนถูกว่าวะ เอา วี ไอ แล้วกัน โอ้ย ร้อยห้าสิบ ขาดทุนย่อยยับป่นปี้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เราพร้อมรับความเสี่ยงนะครับ เปิดกล่องไม่คุ้มอยู่แล้วนะครับ ได้กำไรให้รีบถอยนะครับ ก็หมดนะครับ ขีดจำกัดของวันนี้แล้วนะครับ นี่หมดแล้วกดไม่ได้แล้วนะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครจะแลกกิฟต์ก็บอกมาแล้วกันนะครับ ก็คุยมานะครับ แต่ว่าเงื่อนไขมันจะต้องแอดก่อน สิบสี่ วันนะครับ ถ้าไม่ได้แอดเพื่อนผมเนี่ย ก็ต้องรอนะครับ สิบสี่ วันนะครับ ผมโพสต์ อืม ไว้แล้วนะว่าให้ทิ้งชื่อไว้ ไม่รู้ทิ้งไว้หรือเปล่า อะไรยังไงนะครับ โอเค ไปแล้วนะครับ ยังไงอย่าลืมอ่านเงื่อนไขด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ถ้าไม่ลืมผมจะแปะลิงก์ไว้ตรงรายละเอียดคลิปนะครับ ในส่วนของรายละเอียดการแลกกิฟต์นะครับ ก็รับแลกจนถึง อาร์ พี เหลือ หนึ่งหมื่น นะครับ เหลือ หกพัน นะครับ ตอนนี้นะครับ แลกทีเยอะๆก็ได้ผมไม่ว่านะ แลกทีสิบกล่องเลยก็ได้นะครับ อืม นะครับ ไม่ว่ากันนะครับ โอเคครับ ก็วันนี้ก็มีแค่นี้แหละนะครับ ก็มาบอกกล่าวกันเฉยๆนะครับ โอเคนะครับ มีอะไรพูดอีกไหมเนี่ย อืม ช่วงนี้คลิปออกช้านิดนึงก็ต้องขออภัยนะครับ ไม่นิดนึงอะช้าเยอะเลยนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ยังไงอย่าลืมติดตามคลิปอื่นของผมด้วยนะครับ